ตรงนี้ คนเดิมของพี่ ไปไหน
นี่ 22,500
ยกมือซ้ายมา มองบูชา ทั้งสองวัน
อันนี้เท่าไหร่นะลุง
ขอให้ไกลที่เรา
22,500
แม่นักศึกษา
22,500นะครับ
คงไม่กล้าไป
โอเค
สิ้นสุดแห่งความรัก
22,000
พี่คงทำ
25,500
จำเอาไว้ว่าไกลที่น้องไปพา
ราคา ถามได้นะครับนี่ผมถ่ายรูปให้แล้วนะครับ
แล้วจะหลายใจ จำเอาไว้ ว่าวิไกลที่น้องไปค้า สองเชิญ ดื่มเหล้า
ชอบอันไหน ติดต่อได้นะครับเราผมทิ้งเบอร์ไว้นะครับ
ผู้ชาย
มึงเอาขากูนะ
ขอบคุณเสียงปรบมือครับผม
มีอันหนึ่งอันสองชอบอันไหนอันสามสีแดง ชอบอันไหน ติดต่อได้นะครับแล้วผมทิ้งเบอร์ไว้ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ
ลายคือเกี่ยวงอนดีแท้เนาะ
นี่ใหญ่หน่อย ราคาก็แพง ชอบอันหนึ่งหรืออันสองหรืออันสาม สอบถามได้นะครับ
ไปไม่ลาสนถึงปีชาวนาตัวเราไปเจอ
เสียงปรบมือต้อนรับพี่ป้างครับผม
สวัสดีครับผม โอ้ คนทางนี้ไปเกินบนเมืองไม่มาหรอก เด็กหนุ่ม
ฟัง เสียงก่อนนะครับชอบตัวไหนก็
จะบอกใจเสีย
ติดต่อได้นะครับ ที่ช่องลูกกอกครับผม
ว้าวว้าวข่าวมาว่าจะลง
เสียงดีนะครับ
แสงสีและสีวิไล จะไป
12 นิ้วกลาง 4แหลม4นะครับ
เที่ยวแต่ เข้าผับเข้าบาร์งานการมา
หรือจะชอบอันนี้อันนี้ก็ถูกหน่อยอันนี้ก็แพงไปนิดนึง
ดูวงดนตรี
ชอบตัวไหนก็
เล่นเพลง
ติดต่อได้นะครับ
ที่ชอบ
ช่องลูกกอกครับผม
ไปเมืองดีน้องไปเฝ้ามองที่หน้าเวที วงรถหน้าตาดีๆแบบ จะเป็นครั้งใด ฝากคำพี่นะ พี่เตือนแก้วตาจากใจ
ใครชอบอันไหนก็เรียกเอาเลยนะครับ อันหนึ่งอันสองแล้วผมทิ้งเบอร์ไว้นะครับ
ใครมันจะไม่ได้ยินมึงเปิดเพลงซะดังก็พูด
เปิดค่อยๆดิคอดิ จะได้ไม่ตะโกน เปิดคอค่อยๆตามไปไม่แรง
เปิดลั่นบ้านใครเขาจะได้ยิน
ชอบอันหนึ่งอันหนึ่งอันสองอันสาม ชอบอันไหนติดตามได้นะครับ แล้วผมทิ้งเบอร์ไว้ หรือมาออกแบบเองก็ได้นะครับ
ก็คอยด้วยความมอง ที่เป็นชาวนาจะขอตั้งตาฝึกฝน
นี่อันหนึ่ง นี่อันสอง
พูดแล้ว
สีแดงอันสาม
เปิดอย่างนี้เขาฟัง
อันไหน
เดี๋ยวเขามาเอา เดี๋ยวเราก็เปิดเล่นๆนี่เลยเรา
จัดใหม่นะ
ชอบแบบไหน ถามได้นะครับเราผมทิ้งเบอร์ไว้
ได้เดี๋ยวไอเรียงให้ใหม่ ได้เรียงให้ใหม่กันจะได้สวยๆ ไอ้ไม่ใช่
ดูครับสีสันสวยครับชอบแบบไหนติดต่อได้นะครับเราผมทิ้งเบอร์ไว้นะครับ นี่ชอบแบบไหนครับ หนึ่ง สองสามสี่ มีสี่แบบสี่ราคาครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ ดันสัก15999 คนดูนะครับ
มาสั่งว่ะ
มีรถแห่ด้วยนะครับ จ้างได้นะครับใกล้ออกพรรษาแล้ว ดังกว่าเดิมครับ ที่กำแพงเพชรครับถ้าอยากได้สนใจแล้วผมทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ชอบแบบไหนเลือกเอานะครับ อันหนึ่งอันสองอันสามหรืออันสี่ ใครสนใจงานบวชงานแต่งมีรถแห่นะครับ ติดต่อได้นะครับ ราคาย่อมเยาวครับ เสียงดังดีกว่าเดิมครับ รับประกัน ฟังนะครับ เสียงเปิดเบาๆครับ อันหนึ่งเนี่ย อันหนึ่ง นี่อันสอง อันสาม อันสี่ อันหนึ่ง อันสอง อันสาม อันสี่ ชอบสีไหน อันไหน สอบถามได้นะครับ เราผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะ มาคุยกันครับ ราคาย่อมเยา บ้านข้ามมะเขือครับ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ใครเข้ามาแล้วติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อ มีคลิปต่อไปก็ได้รู้ก่อนใครนะครับ ช่องลูกกอกครับผม ชอบวันไหนเลือกเอานะครับ อันหนึ่ง อันสอง อันสาม อันสี่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ
สองงานเหรอพี่เลย ในชีวิต
ชอบอันไหน ชี้ได้นะครับ อันหนึ่ง อันสอง อันสาม อันสี่ เบอร์ราคา ห่างกันไม่เท่าไหร่ครับ
เวทีแห่งนี้นะฮะ ตามว่าควันสโมก จุดประกายจากตรงนั้นนะครับผม
หรือจะออกแบบเองก็มาออกแบบได้นะครับ แล้วผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับ เบอร์เจ้าของร้านมีอะไรโทรหาได้เลยนะครับ อันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่ชอบอันไหนเลือกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของร้านให้นะครับชอบอันไหนก็โทรติดต่อเองนะครับ ไว้เปิดปีใหม่สงกรานต์นะครับ อันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับแล้วผมทิ้งเบอร์ไว้ หนึ่งสองสามสี่มีสี่อันชอบอันไหนเลือกได้เลยนะครับ ราคา ไม่แพงราคาย่อมเยาติดต่อได้เลย เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ เบอร์เจ้าของร้านไว้นะครับ เข้ามาฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ